ครับ วันนี้เราจะนำทุกท่านมาพบกับ 6 อันดับพระหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ พิมพ์หลังเตารีดปีพุทธศักราช 2505 หลังจากที่พระอาจารย์ทิมหรือพระครูวิสัยโสพลวัดช้างให้จังหวัดปัตตานี และคณะกรรมการได้จัดสร้างพระพิมพ์เนื้อว่านหลวงปู่ทวดขึ้นในปีพุทธศักราช 2497 สำเร็จลุล่วงแล้ว ปรากฏว่ามีผู้มาขอรับและร่วมทำบุญจำนวนมาก อีกทั้งประสบการณ์ปาฏิหาริย์ ขององค์พระเครื่องได้เกิดขึ้นเป็นที่เล่าขานกันไปทั่ว จึงเกิดเสียงเรียกร้องให้คณะกรรมการวัดจัดสร้างพระเครื่องหลวงปู่ทวดขึ้นอีก เป็นพระเครื่องหล่อด้วยโลหะ ความจริงแล้วตั้งใจจะพิมพ์เป็นเนื้อดินผสมว่านแบบเก่า แต่ท่านพระอาจารย์ทิมนั่งทางในขออนุญาตต่อพระวิญญาณของหลวงปู่ทวด ท่านบอกว่าดินบ้านเหล่านั้นใช้แล้วแตกหักง่าย หากมีกำลังพอ ให้สร้างพระด้วยโลหะ จึงต้องปฏิบัติตาม ซึ่งในการหล่อเนื้อโลหะนั้นจำเป็นจะต้องมีทุนรอนมากกว่าการหล่อแบบเก่า ซึ่งก็ได้พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมพลทิคำพรหรือพระองค์ชายกลาง ทรงเป็นประธานอุปถัมภ์ในการจัดสร้างตามคำอนุญาตของหลวงปู่ทวด ผ่านพระอาจารย์ทิม มีการนำชนวนและมวลสารจากวัดนำไปหล่อพระร่วมกันที่กรุงเทพ โดยส่งไปให้อาจารย์สวัสดิ์เดชพวงเป็นผู้หล่อ พระหลวงปู่ทวดเนื้อโลหะหลังเตารีดขึ้น3ขนาด มีขนาดเล็กขนาดกลางและขนาดใหญ่ และยังทรงนำโลหะหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นก้อนเงินและทองคำใส่ลงในเตาหลอม ส่วนการเทพระเนื้อเมฆพัด ได้ใช้แม่พิมพ์เป็นเหล็กหยอดทีละองค์ มิได้ใช้วิธีเทเป็นช่อหรือตลับอย่างพระเนื้อโลหะผสม นอกจากนี้ยังมีแบบหลังตัวหนังสือ หมายความว่าหลวงปู่ทวดหลังเตารีดเนื้อโลหะที่สร้างในคราวนี้แบ่งเป็น พิมพ์ใหญ่เนื้อทองคำผสมโลหะจำนวน 99 องค์ พิมพ์ใหญ่เนื้อเมฆพัดจำนวนไม่ถึง 1,000 องค์ และพิมพ์ใหญ่เนื้อนวโลหะ และเนื้อโลหะผสมอีกจำนวนหลายหมื่นองค์ ที่เหลือเป็นพิมพ์กลางและพิมพ์เล็ก นอกจากนี้ยังมีการปั๊มหลวงปู่ทวดรุ่นหลังตัวหนังสือและพระกิ่งอีกด้วย ดังนั้นอาจกล่าวได้ว่าการสร้างพระเครื่องหลวงปู่ทวดรุ่นหลังเตารีด มีการเททองหล่อกันนอกวัด โดยวัดเป็นสถานที่ประกอบพิธีปลุกเสกเนื้อโลหะ และการลงแผ่นทองชนวน รวมถึงพิธีปลุกเสกใหญ่ ซึ่งพระองค์ชายกลางได้นำโลหะชนวนทั้งหมดที่ปลุกเสกแล้วนำไปหล่อกันที่วัดคอกหมู หรือวัดสิตารามกรุงเทพ ซึ่งอยู่เลยวัดสระเกศหรือภูเขาทองไปเล็กน้อย ในการจัดสร้างพระเครื่องหลวงปู่ทวดครั้งนี้ ทางวัดได้ดำเนินการพร้อมกับงานสมโภชรูปเหมือนหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่ประจำวัด ซึ่งต่อมาได้กำหนดให้เป็นงานประจำปีของวัดช้างให้ไปด้วย พิธีดังกล่าวจัดขึ้นถึง 3 วัน 3 คืน คือในวันพุธที่ 16 พฤษภาคม ปีพ.ศ. 2505 ตรงกับวันขึ้น 13 ค่ำเดือน 6 เวลา 9 นาฬิกา อัญเชิญพระเครื่องหลวงปู่ทวดเข้าสู่พิธีในพระอุโบสถ เพื่อให้พระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ในวันรุ่งขึ้นในวันพฤหัสที่ 17 พฤษภา เวลา 9 นาฬิกาทำพิธีประกาศองค์การตามหลักไสยศาสตร์ และอัญเชิญดวงวิญญาณหลวงปู่ทวดเข้าประทับในพิธีในเวลา 21 นาฬิกา นั่งปกและสวดพุทธาภิเษกไปตลอดทั้งคืน และในวันศุกร์ที่ 18 พฤษภาเวลา 9 นาฬิกา กระทำประทักษิณเวียนเทียน วิสาขบูชา และปิดท้ายด้วยเทศนาหนึ่งกัน และสุดท้ายในวันเสาร์ที่ 19 พฤษภาคม เวลา 6 นาฬิกา พระอาจารย์ทิมแจกพระเครื่องหลวงปู่ทวดเป็นปฐมฤกษ์ มีผู้ศรัทธาไปรอรับพระกันอย่างมืดฟ้ามัวดิน จนต้องแกะพระกันทางหน้าต่างเลยทีเดียว และนี่ก็คือ 6 อันดับพระพิมพ์หลังเตารีดหลวงปู่ทวด ออกวัดช้างให้ในปีพุทธศักราช 2505 อันดับที่ 6 พระหลวงปู่ทวดวัดช้างให้พิมพ์หลังหนังสือเล็ก ปีพุทธศักราช 2505 สำหรับการสร้างพระพิมพ์หลังเตารีดปั๊มหลังหนังสือในปีพ.ศ. 2505 นั้น มีอยู่2พิมพ์ก็คือพิมพ์ใหญ่และพิมพ์เล็ก มูลเหตุการสร้างเป็นเพราะพระชุดหลังเตารีดชนิดหล่อตัดช่อแบบโบราณนั้น มีความยุ่งยากในการทำและทำให้จำนวนที่ได้จำกัด ในขณะที่ความศรัทธาของประชาชนในภาคใต้ที่มีต่อหลวงพ่อทวดหรือหลวงปู่ทวด ได้แผ่ขยายกว้างไกล ไปถึงภูมิภาคอื่นๆ คณะกรรมการวัดจึงมีแนวคิดที่จะสร้างพระพิมพ์หลังเตารีดเช่นกันแต่เป็นพระปั๊มหลังหนังสือ ซึ่งทำได้ง่ายกว่าต้นทุนถูกกว่าและทำได้จำนวนมากและสามารถทำเพิ่มได้ง่ายในสมัยนั้น เนื้อหาพระพิมพ์หลังเตารีดที่สร้างเป็นพระเนื้อทองเหลืองรมดำเป็นส่วนใหญ่ ส่วนเนื้ออื่นเช่นเนื้อนวโลหะเนื้ออัลปาก้าและเนื้อทองเหลืองผิวไฟก็มีสร้างแต่พบเห็นน้อยมาก ตามบันทึกของวัดช้างให้ระบุว่าพระพิมพ์หลังเตารีดปั๊มหลังตัวหนังสือได้จัดสร้างที่กรุงเทพ และจัดส่งไปทางรถไฟเพื่อนำเข้าพิธีปลุกเสกที่วัดช้างให้โดยมีพระอาจารย์ทิมเป็นประธานในพิธี พระพิมพ์หลังเตารีดหลังหนังสือพิมพ์เล็กมีด้วยกัน4พิมพ์หลักๆก็คือ พิมพ์เล็ก มีตัวทออยู่ด้านหน้า พิมพ์เล็กวอจุด พิมพ์เล็กวงเดือนและพิมพ์เล็กธรรมดา นอกจากนี้ยังแบ่งเป็นพิมพ์ย่อยๆอีกหลายพิมพ์ตามลักษณะโครงหน้าของพระและตัวหนังสือที่แตกต่างกันในแต่ละพิมพ์ โดยเฉพาะพิมพ์ที่มีตัวทออยู่ด้านหน้า ที่ปรากฏใต้หน้าแข้งบริเวณ เหนือฐานบัวซึ่งเป็นตัวทอปั๊มติดมาในแม่พิมพ์ สันนิษฐานว่าในกระบวนการสร้างเมื่อปั๊มพระไปเรื่อยๆ แม่พิมพ์โดยเฉพาะพื้นที่บริเวณที่ก่อให้เกิดตัวทออาจจะสึกหรือชำรุดง่ายทำให้ปั๊มออกมาแล้วตัวทอ ที่ว่านี้ไม่ติดคมชัดเหมือนตอนปั๊มในองค์แรกๆทำให้ช่างเลิกการผลิตกลางคัน จึงได้จำนวนพระออกมาน้อยเช่นเดียวกับที่ปรากฏในพิมพ์ใหญ่ที่มีตัวทอเหมือนกัน พระเครื่องทุกแบบทุกรุ่นที่พระอาจารย์ทิมปลูกเสกล้วนเป็นที่นิยมของนักสะสมและประชาชนด้วยทั่วไป และธรรมดาของเลียนแบบก็มีออกมาอย่างมากมายแถมทำได้ดีมาก จึงมีความจำเป็นที่ต้องศึกษาเรียนรู้ทั้งจากแม่พิมพ์ตำหนิแม่พิมพ์ที่เป็นธรรมชาติ ส่วนด้านพุทธคุณเป็นที่ยอมรับกันว่า พระเครื่องหลวงปู่ทวดเป็นพระนิรันตรายผู้ที่บูชาจะมีโชคลาภและปลอดภัยแคล้วคลาดในทุกกรณี ส่วนราคาเช่าหาสำหรับพิมพ์นี้ก็เริ่มต้นที่หลักหมื่นต้นๆขึ้นไปสำหรับพิมพ์ธรรมดา ส่วนบล็อกนิยมตัวอื่นก็อยู่ที่หลักหมื่นจนถึงหลักแสนแล้วแต่สภาพความสวยขององค์พระ อันดับที่ 5 พระพิมพ์หลวงปู่ทวด หลังเตารีดพิมพ์หลังหนังสือใหญ่วัดช้างให้ ปีพุทธศักราช 2505 พระพิมพ์นี้มีพิมพ์หลักอยู่2พิมพ์ก็คือพิมพ์มีตัวทอ อยู่ด้านหน้าและพิมพ์หลังหนังสือใหญ่ธรรมดา แต่ภายหลังมีการแบ่งเป็นพิมพ์ย่อย ตามลักษณะโครงหน้าของหลวงปู่ทวดและตัวหนังสือที่แตกต่างกันในแต่ละพิมพ์ ในการสร้างคราวนั้นทั้งพิมพ์เล็กและพิมพ์ใหญ่หลังตัวหนังสือประมาณกันว่าสร้างจำนวน 100,000 กว่าองค์ พระหลวงปู่ทวดที่เป็นพระปั๊มตัดไม่ว่าจะพิมพ์ไหนก็ตาม ต้องมีความเป็นธรรมชาติของพระปั๊มตัดเช่นความตึงของพื้นผิว เส้นเสี้ยนที่เกิดขึ้นต้องเป็นธรรมชาติร่องรอยการปั๊ม ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ร่องรอยการปั๊มตัดขอบ ธรรมชาติของพื้นผิวต้องปรากฏให้เห็น เช่น ผิวรมดำผิวกระไหลทองต้องแห้งเป็นธรรมชาติตามอายุความเก่าขององค์พระ พระหลวงปู่ทวดวัดช้างให้โดยเฉพาะอย่างยิ่งพระเครื่องหลวงปู่ทวดที่จัดสร้างและปลุกเสกโดยท่านพระอาจารย์ทิม ล้วนเป็นที่เสาะแสวงหาของนักนิยมและนักสะสมทั้งรุ่นเก่าและรุ่นใหม่ สำหรับการจัดสร้างของรุ่นนี้มีเนื้อนวโลหะเนื้ออัลปาก้าเนื้อกะไหลทอง ส่วนบล็อกที่พบมีการแบ่งแยกออกดังนี้ก็คือ 1. บล็อก หน้าตัวทอ 2. บล็อกวงเดือนหลังเสาอากาศ 3. บล็อกวงเดือนธรรมดา 4. บล็อกคางขีดหลังเสาอากาศ 5. บล็อกเสาอากาศ และ 6. บล็อกธรรมดา ส่วนราคาเช่าหา ก็เริ่มต้นที่หลักหมื่นต้นๆขึ้นไปสำหรับบล็อกธรรมดา ส่วนบล็อกนิยมตัวอื่น ก็ขึ้นอยู่ที่ หลักหมื่นถึงหลักแสน แล้วแต่สภาพความสวยขององค์พระ อันดับที่ 4 พระหลวงปู่ทวดพิมพ์หลังเตารีดพิมพ์กลาง ปีพุทธศักราช 2505 อีกพิมพ์หนึ่งที่ได้รับความนิยมอย่างสูง พิมพ์นี้แบ่งออกได้เป็น2แบบคือแบบไม่ปั๊มซ้ำและแบบปั๊มซ้ำกล่าวสำหรับพระหลวงปู่ทวดพิมพ์กลางนี้มีเอกลักษณ์ที่เด่นชัดคือ ขอบด้านบนจะมนองค์พระมีขนาดปานกลางโดยเฉพาะพระพิมพ์กลางไม่ปั๊มซ้ำหาชมองค์จริงได้ยากที่สุด เพราะพระพิมพ์นี้ส่วนหนึ่งที่หล่อออกมาแล้วมีสภาพที่ค่อนข้างสมบูรณ์ แต่มีจำนวนน้อย ส่วนพระพิมพ์กลางปั๊มซ้ำเกิดขึ้นมาจากพิมพ์กลางส่วนใหญ่ที่หล่อออกมาแล้วพิมพ์ติดไม่ชัดตื้น ไม่สวยงามเท่าที่ควร ทางวัดจึงได้นำไปผ่านกระบวนการปั๊มกระแทกซ้ำอีกครั้ง โดยใช้แม่พิมพ์ที่แกะขึ้นมาใหม่เพื่อให้องค์พระติดรายละเอียดและมีความคมชัดสวยงามยิ่งขึ้น ลักษณะของพระหลวงปู่ทวดพิมพ์กลางทั้งสองรูปแบบจะเห็นความแตกต่างค่อนข้างชัดเจนกล่าวคือ พระพิมพ์กลางไม่ปั๊มซ้ำจะมีเขาโครงหน้าของหลวงปู่ทวดดูเล็ก และเป็นสันเหลี่ยมกว่าเมื่อเทียบกับพระพิมพ์ที่ปั๊มซ้ำ อย่างไรก็ดีหากพิจารณาพระพิมพ์กลางที่ไม่ปั๊มซ้ำอย่างละเอียดจะเห็นได้ชัดเจนว่า แม้ว่าจะตัดองค์ที่มีความสวยงามระดับแชมป์ของวงการ ก็จะพบยังมีจุดบกพร่องที่เกิดขึ้นในองค์พระ คือเส้นหน้าผากที่ไม่ลึกคมชัด เม็ดตาส่วนใหญ่ไม่ปรากฏอย่างชัดเจน หลิวจีวรบริเวณด้านขวามือองค์พระไม่มี ฐานบัวมีรูปทรงที่ไม่มีลักษณะสันฐานเป็นรูปสามเหลี่ยมคมชัดเหมือนพิมพ์ใหญ่เอ และที่สำคัญมิติความคมชัดส่วนต่างๆยังด้อยอยู่ด้วยสาเหตุและเหตุผลดังกล่าวนี้ จึงต้องนำพระส่วนใหญ่เข้าสู่กระบวนการปั๊มซ้ำอีกครั้งดังกล่าว ส่วนราคาเช่าหาพิมพ์นี้ก็คือพิมพ์ไม่ปั๊มซ้ำก็อยู่ที่หลักหมื่นกลางๆขึ้นไป ส่วนพิมพ์ปั๊มซ้ำก็อยู่ที่หลักหมื่นต้นๆขึ้นไป แล้วแต่สภาพความสวยขององค์พระ อันดับที่ 3 พระหลวงปู่ทวดวัดช้างให้พิมพ์หลังเตารีดพิมพ์เล็ก ปีพ.ศ. 2505 พระหลวงปู่ทวดหลังเตารีดพิมพ์เล็กสามารถแบ่งออกได้เป็น2พิมพ์หลักคือพิมพ์หน้าอาปาเช่ ซึ่งยังแบ่งย่อยออกเป็น2พิมพ์ก็คือพิมพ์หน้าอาปาเช่แข้งขีดนิยมสุดและพิมพ์หน้าอาปาเช่แข้งธรรมดาไม่มีขีดและ2พิมพ์หน้าแหงน หรือหน้าเชิด ถือว่ารุ่นยอดนิยมอีกรุ่นหนึ่งนั่นคือพระหลวงปู่ทวดหลังเตารีดพิมพ์เล็ก พระพิมพ์หลังเตารีดเล็กนี้เป็นพระหล่อโบราณตัดช่อเหมือนตระกูลหลังเตารีดอื่นๆ ดังนั้นหากสังเกตจำนวนพระหลังเตารีดพิมพ์เล็กหน้าอาปาเช่แข้งธรรมดานี้จำนวนมากแล้วจะเห็นว่า มีขนาดมิติขององค์พระไม่ตายตัวเช่นขนาดใบหน้า โครงร่างองค์พระและความหนาและสีผิวเป็นต้น ซึ่งสันนิษฐานว่าเกิดจากการมีหุ่นเทียนต้นแบบหลายตัว รวมถึงการเปลี่ยนสภาพของหุ่นเทียน ในระหว่างกระบวนการหล่อ นอกจากนี้พระพิมพ์นี้ในองค์ที่หล่อออกมาไม่คมชัดเท่าที่ควร จะมีการตกแต่งเติมให้ดูสวยคมชัดมากยิ่งขึ้น ส่วนมากจะตอกบริเวณหน้าผากตาและร่องแก้ม เพื่อเพิ่มความชัดเจนจะเห็นอย่างชัดเจนว่าบางองค์มีใบหน้าที่ดูอวบอ้วน และหล่อได้ติดคมชัดมาก บางองค์มีโครงหน้าที่เฉพาะแตกต่างกว่าองค์อื่น อันเนื่องมาจากมีหลายหุ่นเทียน บางองค์มีสีผิวคล้ายเขม่าดำคลุมทั่วทั้งองค์ เนื่องจากอุณหภูมิแผดเผาจากการหล่อที่อาจรุนแรงกว่าองค์อื่น เป็นต้น ส่วนราคาเช่าหาสำหรับพิมพ์นิยม หน้าอาบะเข้แข้งขีดก็อยู่ที่หลักแสนต้นๆขึ้นไป ส่วนพิมพ์หน้าแหงน ก็อยู่ที่หลักหมื่นปลายๆขึ้นไป แล้วแต่สภาพความสวยขององค์พระ อันดับที่2พระหลวงปู่ทวดพิมพ์หลังเตารีดใหญ่ปั๊มซ้ำวัดช้างให้ จะสร้างในปีพุทธศักราช 2505 หลวงปู่ทวดพิมพ์ใหญ่ปั๊มซ้ำเกิดขึ้นจากเหตุผลที่ว่าองค์พระพิมพ์ใหญ่ดั้งเดิม หล่อแบบโบราณ ที่ตัดออกมาจากช่อส่วนใหญ่หล่อออกมาแล้วพิมพ์ที่ติดตื้นเกินไปไม่ค่อยสวยงามคมชัดเท่าที่ควร จึงต้องนำไปผ่านกระบวนการปั๊มกระแทกซ้ำจึงเรียกกันว่าปั๊มซ้ำ โดยใช้แม่พิมพ์ที่แกะขึ้นมาใหม่สันนิษฐานว่ามีอยู่หลายพิมพ์ เพื่อปั๊มซ้ำให้องค์พระติดรายละเอียดและมีความคมชัดสวยงามยิ่งขึ้น เหมือนกับที่ปรากฏในพระหลวงปู่ทวดพิมพ์กลางปั๊มซ้ำเช่นกัน เนื่องจากการปั๊มกระแทกในแนวดิ่งด้วยแรงมหาศาลแบบเดียวกันกับปั๊มเหรียญ ทำให้เนื้อโลหะยืดขยายตัวออกด้านข้างจนเกิดครีบเนื้อปิ้นยื่นออกมา และเกิดรอยเขยื้อนตามบริเวณต่างๆขององค์พระเช่น ที่ขอบผ้าสังกติและริ้วจีวรแถวบัวใต้หน้าแข้งจนถึงเข่า และพื้นผิวตรงซอกคอที่รองรับศีรษะของหลวงพ่อทวดเป็นต้น เหมือนกับที่ปรากฏในพิมพ์กลางปั๊มซ้ำก็เช่นกัน ส่วนกระแสเนื้อของพระพิมพ์ใหญ่ปั๊มซ้ำนี้จะเป็นเนื้อโลหะผสมเช่นเดียวกับพระพิมพ์ใหญ่หลังเตารีด กล่าวคือ เนื้อในลักษณะเนื้อโทนโลหะผสมแดงอมเหลือง ส่วนผิวด้านนอกในองค์ที่มีสภาพเดิมๆจะออกผิวดำอมน้ำตาล ในบางกลุ่มองค์ที่มีการชุบหรือทายาดำ จนดำทั้งสองอย่างชัดเจน ก็มีพระพิมพ์ใหญ่ปั๊มซ้ำเป็นพระที่มีฟอร์มหลากหลายยากต่อการแยกพิมพ์ให้ถูกต้องครบถ้วนสมบูรณ์ แต่ก็พอจะคัดแยกกลุ่มพิมพ์หรือฟอร์มพระได้บ้างแต่ก็ไม่ครบถ้วน ส่วนราคาเช่าหา ก็อยู่ที่หลักหมื่นปลายๆขึ้นไป ขึ้นอยู่กับสภาพความสวยขององค์พระ อันดับที่ 1 พระพิมพ์หลังเตารีดพิมพ์ใหญ่ วัดช้างให้จัดสร้างในปีพุทธศักราช 2505 สำหรับพิมพ์หลังเตารีดพิมพ์ใหญ่นี้เป็นพระเครื่องหล่อด้วยโลหะ ความจริงแล้วตั้งใจจะพิมพ์เป็นเนื้อดินผสมว่านแบบเก่า แต่ท่านพระอาจารย์ทิมนั่งทางในขออนุญาตต่อพระวิญญาณของหลวงปู่ทวด ท่านบอกว่าดินว่านเหล่านั้นใช้แล้วแตกหักง่าย หากมีกำลังมีทุนพอก็ให้สร้างด้วยเนื้อโลหะ จึงต้องปฏิบัติตาม ซึ่งในการหล่อเนื้อโลหะนั้น จำเป็นต้องมีทุนรอนมากกว่าการหล่อแบบเก่า ซึ่งก็ได้พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมพลทิคำพรหรือ พระองค์ชายกลางมาทรงเป็นประธานอุปถัมภ์ในการจัดสร้าง ตามคำอนุญาตของหลวงปู่ทวดผ่านพระอาจารย์ทิม มีการนำเนื้อชนวนและมวลสารจากวัดนำไปหล่อพระร่วมกันที่กรุงเทพ ก่อนที่จะส่งให้อาจารย์สวัสดิ์เดชพวงเป็นผู้หล่อพระหลวงปู่ทวดเนื้อโลหะหลังเตารีดขึ้น 3 ขนาดคือ ขนาดเล็ก ขนาดกลางและขนาดใหญ่ และยังทรงนำโลหะหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นก้อนเงินและ ก้อนทองคำใส่ลงในเตาหลอม ส่วนการเทพระเนื้อเมฆพัด ได้ใช้แม่พิมพ์เป็นเหล็กจอดทีละองค์ ไม่ได้ใช้วิธีเทเป็นช่อหรือตลับอย่างพระเนื้อโลหะผสม หมายความว่าหลวงปู่ทวดหลังเตารีดเนื้อโลหะที่สร้างในคราวนี้แบ่งเป็นพิมพ์ใหญ่ เนื้อทองคำผสมโลหะจำนวน 99 องค์ พิมพ์ใหญ่เนื้อเมฆพัดจำนวนไม่ถึง 1,000 องค์ และพิมพ์ใหญ่เนื้อนวโลหะและโลหะผสมอีกจำนวนหลายหมื่นองค์ ในจำนวนนี้เนื้อโลหะจะแบ่งเป็นพิมพ์ A นิยมและพิมพ์ B มีทั้ง ทองคำเนื้อเมฆพัดเนื้อแร่ นวโลหะธรรมดาและนวโลหะ ที่มีการตอกหลวงปู่ทวด ในจำนวนนี้มีการแบ่งพิมพ์เล่นอยู่2แบบสำหรับพิมพ์ใหญ่ก็คือ พิมพ์ใหญ่ A นิยมและพิมพ์ B มีทั้งเนื้อทองคำเนื้อเมฆพัดเนื้อแร่ เนื้อนวโลหะธรรมดา และเนื้อนวโลหะที่ด้านหลังมีการตอก คำว่าหลวงปู่ทวด ตอกวัดช้างให้ตอกฉอชิงตอกตัวเลข ส่วนราคาเช่าหา สำหรับพิมพ์ใหญ่ A นิยมเนื้อโลหะผสม ก็อยู่ที่หลักแสนต้นๆขึ้นไปส่วนพิมพ์ B ก็อยู่ที่หลักแสนต้นๆขึ้นไปเหมือนกัน แล้วแต่สภาพความสวยและความพิเศษของพระ ครับ และนั่นก็คือ 6 อันดับ พระพิมพ์หลังเตารีดยอดนิยมหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ ที่จัดสร้างในปีพุทธศักราช 2505 ในปีพ.ศ. 2505 พระที่เข้าร่วมพิธีปลุกเสกในครั้งนั้น นอกจากพระหลวงปู่ทวดพิมพ์หลังเตารีดและพระหลวงปู่ทวด พิมพ์หลังเตารีดหลังหนังสือแล้วก็ยังมีพระหลวงปู่ทวดเนื้อว่านรุ่นพินัยกรรม เหรียญรุ่นต่างๆและพระเนื้อว่านวัดเมืองจังหวัดยะลาซึ่งเป็นรุ่นแรก ร่วมปลุกเสกอีกด้วย พระหลวงปู่ทวดปี 2505 ทุกพิมพ์ ทั้งพิมพ์หลังเตารีดพิมพ์ปั๊มซ้ำและพิมพ์หลังหนังสือ ล้วนแล้วแต่มีประสบการณ์ต่างๆมากมายเป็นที่นิยมสอดแสวงหาของผู้นิยมพระเครื่อง เพื่อไว้คุ้มครองเพื่อเป็นสิริมงคลในการดำเนินชีวิตและการเดินทาง เนื่องจากเป็นพระนิรันตราย และพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ